แต่กันอีกแล้วครับเพื่อนๆสำหรับแนวทางตัว วี พี ของติ๊งโน๊ตครับที่วางไว้ให้ในบ้าน สอง วันต่อเนื่องแล้วครับผมกาลาตัสลายเมื่อค่ำคืนวานหวานเจี๊ยบกันไปตามๆครับส่วนใครที่ติดตามไปยินดีด้วยจริงๆครับวันนี้ครับเหมือนเดิมเช่นเคยมีมาฝากให้หนึ่งคู่ครับฟุตบอลลาลีกาสเปนเจ้าบ้านอย่างด้านของเซลต้าบีโก้วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเยือนอย่างตราหมีแอตเลติโกมาดริดคู่นี้ครับผมต้องบอกเลยว่าสถิติการลงเล่นหรือว่าฟอร์มของทั้งคู่ครับเรียกได้ว่ามั่นใจด้วยกันทั้งสองทีมครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าบ้านอย่างเซลต้าบีโก้ที่พวกเขาได้สตาร์ลงเล่นในบ้านบอกเลยว่าผลงานเนี่ยเรียกได้ว่าแข็งแกร่งจริงๆครับห้าเกมท้ายสุดชนะไปได้ถึงสี่เกมครับเสมอไปเกมเดียวเท่ากับว่าในบ้านไม่แพ้ใครเลยครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างตราหมีครับก็ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาผลงานก็ทำได้ตามมาตรฐานครับไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือนครับก็คว้าชัยชนะมาได้ต่อเนื่องครับแต่วันนี้มาเจอกันบอกเลยบอลสไตล์เกมรุกเจอกันสนุกแน่นอนครับเพื่อน